ครับมื้อนี้สิมาเฮ็ด หุ่นนกอีลุ้มครับจากท่อนไม้ครับ ไม้ท่อนนี้แหละครับ เดี๋ยวมาติดตามกันครับ นี่ครับเขาใกล้บิกนิดนึงครับ ใกล้แล้วครับใกล้เป็นรูปเป็นร่างแล้ว นี่ครับใกล้แล้วครับ ปากหักครับ ปากหักเดี๋ยวต่อไม้ครับ ใส่หินเจียครับหินเจียใบกระดาษทรายคัดครับ ใกล้แล้วครับ นี่ครับหัวออกมาเลยครับ ปากกับงอนได้เฮ็ดที่หลังครับ ได้เฮ็ดเสียบเติมที่หลังครับ เฮ็ดยากครับหัว ต้องเอาออก เนี่ยเสร็จแล้วครับปากกับงอน นี่ปาก อันนี้งอนครับ นี่ครับปากกับงอน นี่ครับใส่งอนแล้วครับ ใส่งอนนี่ปากครับ แล้วขาครับขาใช้โฟม รอประกอบครับ นี่ครับประกอบแล้วครับ รอลงสีครับเก็บรายละเอียดครับ ดำออกครับ สีแดงหมึกแห้งแล้วครับ นี่ครับ เสร็จแล้วครับเหลือสายตาครับ พร้อมลองแล้วครับ ไม่รู้จะได้ผลไหม